ขับเลยปากซอยไป ขับเลยปากซอยเดี๋ยวเราถอยหลังกลับเหมือนเดิมต้องขับให้เลยก่อนนะคะท้ายมันจะได้แบบเข้าซอยได้ ดูรถมีรถมาไหมอะไรยังไง ช้าๆดูซิเลยยัง เลยไปนิดนึงดูท้ายดูกระจกดูในกระจกสิเห็นไหมเห็นท้ายเลยปากซอยไหมนี่กระจกขวา เราจะถอยเลี้ยวขวาก็มองทางขวาเล็กนิดนึงอีกนิดนึงนะ เดินหน้าไปอีกนิดนึง อ่ะเบรก เอาดีๆเอาดีๆใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ดีๆ อ่ะถอยเลี้ยวขวาไปมองกระจกข้างไปด้วย ข้างขวาเลี้ยวเบรกอย่าปล่อยเบรกเยอะเลี้ยวหยุดหมุนทำไมหรอ ค่อยๆถอยไปเลี้ยวไปอ่ะพี่ดูท้ายรถสิว่ามันเลี้ยวเข้าไปในซอยไหมเห็นในซอยไหมเห็นที่พื้นถนนไหมน่ะ ไม่ใช่มองรอยแต่เสาไฟฟ้า มองทางด้วย มองในกระจกข้างน่ะเลี้ยวขวาไป มันต้องเลี้ยวเยอะนะคะหมุนนิดเดียวไม่เลี้ยวให้พี่นะ พอจับไว้จับไว้ มาถอยมาแล้ว ช้าๆช้าๆถอยช้าๆคืนหน่อยคืนหน่อยคืนซ้ายมาเบรกจอดเพราะอะไรถ้ามันชิดขวาพี่ก็คืนกลับมาหน่อยนึงคืนกลับมาแล้วคืนพวงมาลัยให้ตรงรอบนึง แล้วก็ถอยไปช้าๆแล้วจำไว้นะเวลาถอยหลังน่ะเขาถอยช้าๆกันเขาไม่ได้ถอยไวถอยไวมันก็เลี้ยวไปชนนะสิมาถอยมาช้าๆแล้วดูรถตรงเมื่อไหร่แล้วพี่จอดช้าๆค่อยๆได้ยัง พอจอด เสร็จแล้วพวงมาลัยเมื่อกี้เราคืนไปแล้วรอบนึงเหลืออีกหนึ่งรอบคืนรอบนึงก็มันมีสองรอบคืนไปแล้วรอบนึง มาถอยหลังมา มองกระจกข้างสองข้างถอยหลังเข้าไปในซอย ก็ดูซิขวาเราถอยไปชนอะไรไหมในกระจกเราเห็นไหม มาถอยเข้ามา อย่าไปนั่งมองรถชนนะมันจะชนก็จอดนะ ถอยมา ถอยช้าๆ พอยัง ไปเลี้ยวซ้ายนี่เราจะเลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถเลี้ยวซ้ายมาเปลี่ยนเกียร์ ที่จะเดินหน้า มาชะลอมาเลี้ยวซ้ายมาแล้วหมุนมา ดูกระจกทรงกระจกซ้ายข้างหลังมีใครโผล่มาจากซอยไหมหน่อยมองกระจกดูทุกครั้งจะเลี้ยวซ้ายมองซ้ายมาเลี้ยวมาแล้ว เลี้ยวมาหมุน เบรกชะลอได้ ให้เลี้ยวเยอะๆไม่ได้ให้ปล่อยรถวิ่งไวๆเบรกชะลอไว้เบาๆ ขึ้น เบรกชะลอ ค่อยๆขึ้นนู่นมองทางไปไกล ไม่มองเลยข้างๆมองข้างหน้า มองข้างๆจะเห็นข้างหน้าได้ไงเราก็ไม่รู้เราจะหมุนพวงมาลัยยังไง นั่น เขาขับรถเขามองนี่นี่มองทางเขาไม่ได้มองข้างทางอย่างนี้นะมองนี่มองข้างหน้านี่ว่ารถมันไปทางไหม ไป เรียนตั้งหลายวันแล้วมันก็เลี้ยวเหมือนเดิมทุกวันนี่แหละ พี่ต้องจำว่ามันเลี้ยวยังไงมันทำยังไง คือมันเลี้ยวเหมือนเดิมไม่ว่าจะเลี้ยวที่ไหนมันก็เลี้ยวเหมือนเดิมก็คือมองหน้ารถกับทางมองนู่นมองไปทางไม่ใช่มองแค่หัวรถว่าหัวรถมันอยู่ที่ไหนตรงกับเส้นหรือยังไม่ได้ดูแบบนั้นมองไปทางข้างหน้าหน่อย มองหาทางให้เจอว่าทางอยู่ที่ไหน ดูซิหน้ารถมันไปทางไหมก็หมุนพวงมาลัยเอาพวงมาลัยก็จับเบาๆหมุนดีๆค่อยๆหมุน วิ่งไปถึงปากซอย พอถึงปากซอยเราค่อยหันหน้ารถเตรียมเลี้ยวทางที่เราจะเลี้ยวเอาไว้อันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายก็หันหน้ารถไปทางซ้ายถ้าจะเลี้ยวขวาก็หันหน้ารถไปทางขวาเนี่ยหันมาหันแล้ว หันมาหันชิดซ้ายมา เอาพอประมาณแล้วเราก็ขยับรถออกมาถึงปากซอยแล้วก็ดูขวาว่ามีรถมาไหมเบรกดูขวา มาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเบรกชะลอหมุนมา เบรกก็ไม่ต้องปล่อยเยอะหรอกพี่เบรกชะลอคืน คืนนี่ถ้าครูไม่ไหวคืนพี่ยังไม่คืนนะเนี่ยคืน คืน ไปหยุดหมุนทำไมล่ะพี่มองไปไกลๆนู่นมองไปหนุนหน้ารถตรงไป อย่าหมุนมั่วๆสิพี่บอกครูบอกให้จับพวงมาลัยเบาๆพี่ก็จับจับจับหมุนไปหมุนมานี่มันจะรู้ไหมล่ะมันตรงหรือยังเนี่ยฮะ แล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดครูไม่บอกให้คืนพี่ก็ยังไม่คืนอีกนะพี่ก็จะรอให้มันตรงหรอกแล้วค่อยคืนเดี๋ยวก็เข้าป่าอีก พี่ต้องจำที่ครูสอน อย่าทำแบบที่เราคิดถ้าทำแบบที่เราคิดเราไม่เป็น ต้องทำแบบที่ครูสอนครูบอกว่าหน้ารถหันมาไม่ต้องรอให้ตรงถ้ารอให้ตรงคืนไม่ทันมันจะเข้าป่า น่ะรถเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วคืน พี่ไม่ได้คิดตอนเลี้ยวพี่ก็ตั้งหน้าตาเลี้ยวอย่างเดียวเลยกลัวมันไม่ตรง วันนี้ฝึกทุกอย่างนะคะฝึกเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาฝึกกลับรถยูเทิร์นฝึกถอยหลัง เรียนไป3 วันแล้ว แล้วก็ฝึกขับรถให้ตรงทาง เบรกชะลอเปิดสัญญาณไฟหรือยัง ช้าๆค่อยๆเบรกดีๆอย่าเบรกหัวทิ่มหัวตำมันเคยตัว จอดดีๆ กลับรถยูเทิร์น เราจะยูเทิร์นจากฝั่งนี้นะคะข้ามไปฝั่งโน้น หมุนขวาเพิ่มอีกนิดนึงพอ ไปมองหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังบ้างก็ไปข้ามไป ช้าช้า ช้าช้าๆ เบรกชะลออย่าหมุนมั่วๆอย่าหมุนมั่วๆมันจะงง นี่หน้ารถหันมานี่หันแล้วคืนปล่อยมือปล่อยเบรกชะลอคืนมาหมุนหมุนแล้วหมุน ก็พี่ไม่ปล่อยตั้งแต่แรก พี่ต้องปล่อยตั้งแต่แรกถ้าอยากให้มันคืนเองไม่ใช่มือซ้ายปล่อยแล้วแต่มือขวาจับไว้อันนั้นเขาเรียกปล่อยที่ไหนล่ะ ปล่อยมือเดียวแล้วอีกมือนึงจับมันค่าเท่ากับไม่ได้ปล่อยพี่ต้องปล่อยสองมือสิปล่อยสองมือแล้วประคองมันกลับมา ไปจับอะไรปล่อยมือเดียวปล่อยมือเดียวเท่ากับไม่ได้ปล่อย ไป ไม่รู้อะเลี้ยวได้ไม่ได้ก็เลี้ยวเองครูไม่หมุนให้หมดเวลาให้ครูหมุนให้แล้ว ครูจะจับพวงมาลัยช่วยจับช่วยอะไรก็เฉพาะวันแรกเท่านั้นเพราะเราไม่รู้อะไรเลยบางครั้งก็ต้องคอยช่วยบ้างช่วยบ้างแต่ไม่ได้ช่วยตลอด อันนี้หมุนได้ไม่ได้ก็ต้องหมุนเองจะได้รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกหมุนเองเป็นคนทำเองอ่ะเปลี่ยนเลนซิเปิดสัญญาณไฟขวาเปลี่ยนเลน คืนปรับหน้ารถให้ตรง เนี่ยหัดเปลี่ยนเลนนะคะอันนี้หัดเลี้ยวหัดเปลี่ยนเลนหัดทุกอย่างเลยค่ะฝึกทุกอย่างเลยที่มันต้องใช้จริงในชีวิตจริงอ่ะเบรกชะลอเนี่ยเลี้ยวข้ามถนน เลี้ยวข้ามถนนไปทางขวาเลี้ยวออกจากซอยไปทางซ้ายเลี้ยวหมดทุกทางเอาไปเลี้ยวไปเลี้ยวเบรกชะลอหมุนเลี้ยวไปเลี้ยว มองทางให้ดีไม่ต้องรอครูไม่ต้องรอให้ครูบอกทางอยู่ที่ไหน ปล่อยมือปล่อย ค่อยๆดีๆสิทำดีๆ ไปเลนซ้ายไป อย่าขับรถนะไม่ใช่มองแต่หัวรถนะคะมองทางนู่นมองไปข้างหน้ามองในซอยนู่นมองหน้ารถก็จริงครูพูดคำว่าหน้ารถไม่ใช่หัวรถครูบอกให้มองหน้ารถเนี่ยมันไปทางไหมไม่ใช่มองหัวรถกับเส้นกับเลน กับถนนไม่ใช่มองหัวรถมองเข้าไปข้างในซอยมองซิสังเกตดิซิหน้ารถเราเนี่ยมันหันไปทางไหม มันวิ่งไปป่าไหม หรือมันวิ่งข้ามไปเลนขวา อยากขับรถเป็นก็แค่เลี้ยวเป็นขับทางตรงใครๆก็ขับได้ มันต้องเลี้ยวเป็นเบรกเป็นจอดเป็น ถอยหลังเป็น ถึงจะขับรถเป็นได้ แต่คันเร่งได้เบาๆทางตรงใช้คันเร่งทางเลี้ยวใช้เบรก ตรงไหนต้องการชะลอก็แตะเบรกตรงไหนอยากไปก็แตะคันเร่ง ไปแตะคันเร่งไปตรงไป ตรงฟังครูมีสติด้วยค่ะ พี่แหล่บอกครูพี่แหล่ทำอะไร ครูบอกให้พี่แหล่ทำอะไร
ตรง
ครูบอกให้แตะคันเร่งไปตรงไปนี่พี่แหล่ทำอะไรอยู่
อ๋ออย่าเบีย
จอดโอ้ พี่แหล่สติแล้วตื่น นี่ครูจะบอกว่าวันนี้เรียนวันที่4แล้วนะพี่แหล่
เรียกว่าเยียนั่นดิ
พี่แหล่ไม่ได้ฟังครูแล้วเวลาเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ พี่แหล่ก็ไม่ได้ฟังครูเลยนะว่าครูให้เดินหน้าให้ขยับไปให้ไม่ได้ฟังเลยเมื่อวานเบรกคากลางถนนเลยจอดคากลางถนนดีนะรถไม่ชน ครูให้ตรงไปโน้นไป พี่นี่เห็นไหมเนี่ยจดจ้องอยู่แต่สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ย นี่คือสาเหตุนะครูจะบอกว่าถ้าเกิดใครเรียนกับครูนะ อยากจะขับรถเป็น อย่าคิดเองหลาย ฟังครูมากๆหน่อยกวกไปพี่ไปตรงไปเลยนะคะ แตะคันเร่ง จอด โอ้ย ไป นี่แหละเวลาที่มีเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นน่ะ พี่ถึงทำตามครูบอกไม่ได้ พี่ไม่ได้ฟัง เท้าวางเบรกอย่างเงี้ยเข้าโค้งไป ไปเลี้ยวโค้งไปมันเข้าข้างทางหรือเปล่าดูให้ดี ปล่อยมือหลวมๆมาจ้า และไอ้ครูสอนนะวิธีหมุนพวงมาลัยวิธีจับพวงมาลัยก็ต้องจำเราเคยทำยังไงทำได้อะครูสอนให้ทำไงแล้วทำได้ก็ทำแบบนั้น อย่าไปเอาที่เราคิดเยอะ ส่วนใหญ่นักเรียนที่ขับรถไม่ได้ก็เพราะเอาแต่ที่ตัวเองคิดนี่แหละที่ครูสอนอ่ะ จำไม่ได้ไม่ได้จำ แล้วมัวแต่หมกมุ่นคิดเยอะเกินไปคิดแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ว่าเราจะทำอะไรดีนะเราจะทำอะไรดีนะ ไอ้ที่ครูสอนนะคะครูให้ทำอันนู้นอันนี้ทำตามที่ครูบอกนี่คืออะไรฝึกอะไรฝึกสติค่ะเวลาเราขับรถบนถนนเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรับมือกับมันได้ไหมไอ้นี่แค่ครูบอกว่าตรงไปยังไม่ตรงเลยยังจอดเลยเนี่ย เบรกชะลอยังหัวเราะอีกเบรก โอ้ย เนี่ยถึงโค้งเบรกชะลอเบาๆเบาๆเอาเลี้ยวโค้งไปเลี้ยวโค้งเบรกสิเบรกก็มีพี่เลี้ยวโค้งไป ค่อยๆมากขึ้นปล่อยมือหลวมๆจ้า ค่อยๆหมุนดีๆไม่รู้หรอกครูสอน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 ทุกอย่างสอนทุกสิ่งอย่างสอนทุกซอกทุกมุม ครูก็ไม่รู้ ว่าจะเอาที่ครูสอนไปใช้ไหมใครเอาที่ครูสอนไปใช้ก็ขับได้นั่นแหละ แต่ถ้าไม่ได้เอามาใช้ ไม่ได้จำไม่ได้คิดตามก็ไม่เป็นนะ ไม่ใช่ว่าครูนั่งข้างแล้วมันจะเป็นเองได้อัตโนมัติเปลี่ยนเลน เปลี่ยนไปเท้าคนบางที่เบรกอันเนี้ย ต้อง ปรับแค่ให้ตรงช่องดีๆค่อยๆปรับดีๆค่ะ เราอยากทำอะไรได้เราก็ค่อยๆทำดีๆ ปรับหน้ารถให้ตรงกับทาง มันต้องจำ จ้างครูสอนใครก็ช่างทุกคนนั่นแหละที่เรียนกับครูเนี่ยจ้างครูเพนไปสอนจำที่ครูเพนสอนด้วย ทำตาม มันถึงจะทำได้ค่ะถึงจะขับรถเป็นถ้าไม่ได้ทำตามที่ครูสอนก็ขับรถไม่เป็น เราจะเลี้ยวขวาจ้ะ เราต้องชิดซ้ายไว้นะเดี๋ยวเผื่อเนี่ยซอยแคบก็จริงอย่าไปเบียดซอยแคบก็จริงแต่หมายถึงเราไปเลี้ยวชิดขวาไม่ได้เดี๋ยวเผื่อรถใครเขาเลี้ยวเข้ามาในซอย วิ่งให้ถึงปากซอยแล้วค่อยหันเบรกชะลอหันแล้วเราไปทางขวา เบรกหันพอประมาณพอประมาณ แล้วก็วิ่งไปไหนจอดปากซอยจอดเบาๆจอด เดี๋ยวครูดูซ้ายให้เพราะซ้ายนี่ติดรถคันนี้จอดบังนะคะครูจะดูซ้ายให้ว่าซ้ายว่างไหมพี่ดูขวาชะโงกขยับรถนิดนึงได้ค่ะอีกนิดนึง อีกนิดนึงเพื่อจะได้เห็นนะคะว่ารถมาไหม ซ้ายซ้ายครูดูให้ เดี๋ยวเพิ่งไปนะซ้ายมีรถมอไซค์มาแล้วเดี๋ยวเราก็ดูขวาค่ะ ดูขวาว่ามีรถมาไหมเรารอก่อนรอทางซ้ายมีมอไซค์มาหนึ่งคัน เนี่ยมอไซค์มาเร็วอ้าวซ้ายว่างแล้วขวาว่างไหมมองขวาไว้มาขยับรถออกมา ไป
รถมาอีก
รถมาก็จอดจ้ะ เนี่ยก็ขยับมาดูไงมันอยู่ลึกเกินไปมันมองไม่เห็นอ่ะขวาว่างไหมขวาว่างอ่ะซ้ายว่างปล่อยเบรก
จ้า
ปล่อยเบรกค่อยๆดูอีกทีนึง รอแล้วเดี๋ยวพี่อย่าลืมเลี้ยวด้วยนะคะรถเราจะเข้าป่าเข้าดงนะ
จ้า จ้า
หมุนดูซ้ายด้วยดูซ้ายอย่าดูแต่ขวาซ้ายไปหมุนขวา หมุนขวาปล่อยเบรก ไปว่างไป ปล่อยเบรกฟังคู่ ไปเหยียบเบรกไว้มันจะข้ามมายังไงมาขึ้น ขึ้นขึ้น ทำไมพี่ชอบดึงพวงมาลัยไว้ มันจะตรงให้พี่ไหม ฮะ ไป บอกให้คืนประคองคือดึงดึงดึงไว้ มันจะตรงให้ไหม ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไม่เป็นนะเอา ไป แต่คันเร่งไปแล้วไอ้ข้ามถนนเนี่ยมันต้องปล่อยเบรกข้ามมานะพี่ไปเหยียบเบรกไว้มันจะข้ามมายังไง ก็ปล่อยเบรกแล้วก็เลี้ยวข้ามมาขึ้น รถให้ตรงทาง เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเปิดเลี้ยวเข้าซอยซ้ายข้างหน้านี่ก่อนเลี้ยวไงมองกระจกซ้ายก่อนนี่ อ่ะเบรกชะลอ
อุ้ยตกใจ
นี่ไปเหยียบคันเร่งเสร็จแล้วตกใจเหยียบเบรกจอดนี่พี่โดนรถชนนะ ให้ถึงปากซอยก่อนเอาดีๆสิพี่มานี่ถึงปากซอยมาเลี้ยวมา เลี้ยว จะทำอะไรทำให้มีสตินะพี่นะครูก็ช่วยไม่ได้นะคือครูอยู่ไม่เป็นไรหรอกคืน คืนค่อยๆหมุนดีๆค่อยๆหมุนดีๆเลนซ้ายค่ะ ครูต้องการเลนซ้ายพี่ คืน มองไกลๆสิพี่มองแต่หัวรถเอ๊ะนี่รู้ไหมเลี้ยวไม่ตรงทางเพราะอะไร มองนั่งมองแต่หัวรถเนี่ยใครเขามองหัวรถแล้วเลี้ยวเป็นกันบ้างพี่มองบอกให้มองเข้าไปข้างในมือพี่จะหมุนได้เองอัตโนมัติ มือพี่จะหมุนได้มันจะไปซ้ายไปขวาคือพี่ต้องมองข้างในมองทางข้างในที่เราจะไปเนี่ยทางนู่นข้างหน้านู่น มองข้างหน้าไม่ใช่มองหัวรถหัวรถกับข้างหน้าคนละที่กัน จะทำอะไรทำให้ดีๆอันไหนเบรกอันไหนคันเร่งไปเลี้ยวไป สาเหตุที่พี่แหล่ขับรถเร็วๆไม่ได้แต่คันเร่งมากไม่ได้เป็นเพราะว่าขนาดเหยียบเบรกพี่แหล่ยังไปไม่ตรงทางเลยนะ ปล่อยมือปล่อย ค่อยๆคืน นั่นแหละจ้า แล้วใช้สองมือดีๆประคองดีๆ ไป ขนาดขับช้าๆไม่ค่อยจะตรงอ่ะมันเหยียบคันเร่งไปแตะคันเร่งไปก็ชน มันแล้วแต่นะคะอย่างที่ครูเคยบอกนะไอ้ความเร็วรถเนี่ย เราใช้เนี่ยตามความสามารถของคนขับนะคะไม่ใช่ว่าขับรถไม่เป็นฉันขับรถไม่ตรงทางแต่ฉันก็เหยียบคันเร่งไป60-80โอ้ยมันไม่ใช่เรื่องนะคะมันตายเปล่าอย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่สมควรทำ ขับรถเป็นไม่เป็นนะเขาดูว่าควบคุมรถได้ไหมเขาไม่ได้ดูว่าขับรถได้เร็วไหม เขาดูว่าควบคุมรถได้ไหมไอ้ขับช้าๆยังไม่ตรงเลยไปขับเร็วเพื่อ ครูหมายถึงครูสอนทุกคนให้ทุกคนคิดตามนะคะคนที่ดูคลิปครูเนี่ย คิดตามที่ครูพูดเนี่ย มันไม่ได้สำคัญว่าเอ้ยฉันขับรถแหมฉันอยากขับรถเป็นฉันต้องขับเร็วๆได้ไม่ใช่ เราต้องดูว่าเราควบคุมรถได้ไหมเลี้ยวตรงทางไหมเวลาเบรกเนี่ยมันเบรกหัวทิ่มหัวตำไหม เลี้ยวรถตรงทางเปล่าที่สำคัญเนี่ยไอ้เลี้ยวไม่ตรงทางเขาเรียกว่าขับรถไม่เป็นนะถ้าขับรถเป็นต้องเลี้ยวรถตรงทาง ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายจ้ะพี่ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า คนขับจะต้องรู้ว่า เนี่ยหันหน้ารถมาทางไหม แล้วไปจอดตรงๆมันก็เลี้ยวไม่ได้ค่อยๆพอแค่พอประมาณนะคะนี่อันนี้เขาเรียกว่าเตรียมเลี้ยวหันหน้ารถมาทางที่เราจะเลี้ยวเอาไว้เสร็จแล้วก็จอดดูรถทางขวาว่างไหมคะขยับรถได้เบรกได้ไหมว่างไหม
ว่างค่ะ
ว่างก็เลี้ยวซ้ายมาเลนซ้ายนะคะค่อยๆพอก่อนหมุนซ้ายเพิ่มพอตัวเราเนี่ยตัวเราเลยแนวฟุตบาทมาแล้ว มันออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายเพิ่มได้พอจับไว้ นี่ ใช่ค่อยๆเลนซ้าย มองดิทำไมพี่มองแต่เนี้ยเนี่ยพี่มองอยู่ตรงเนี้ยนู่นมองไปข้างหน้านู่น ข้างหน้าข้างหน้า ทำไมพี่มองแต่หัวรถพี่จะเลี้ยวซ้ายพี่ก็มองข้างซ้ายนี่ พี่มองไปข้างหน้าค่ะไม่ใช่ข้างซ้ายกับข้างขวา ข้างหน้า เวลาเราจะเลี้ยวเรามองข้างหน้า นี่เลี้ยวเรียนเลี้ยวผ่านไป3 วันแล้วเนี่ยวันที่4แล้วเนี่ย แล้วเรียนครบ5 วันก็จบแล้วนะ พี่แหล่ต้องมองข้างหน้าหน้ารถหน้ารถไม่ใช่หัวรถ ถ้าพี่แหล่ไม่ทำพี่แหล่ก็เลี้ยวไม่เป็นอย่างนี้นี่แหละ ไป เขามองทางกันค่ะมองไปข้างหน้าเขาถึงจะเห็นหน้ารถเลี้ยวไหมมองทางหน้ารถไปทางแล้วเอาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปมองหัวรถเราจะไปเห็นอะไรนะมองไม่เห็นนะครูมองไม่ออกไม่รู้รถตรงหรือไม่ตรงอ้าวก็มองคนละที่กับที่ครูสอนพี่ต้องมองที่เดียวกันกับที่ครูสอน ที่เดียวกันที่ครูสอนคือที่ข้างหน้า ชิดซ้ายไว้จ้ะ ชิดซ้ายอีก เราจะกลับรถ ชะลอเปิดสัญญาณไฟขวา วิ่งค่อยๆวิ่งไปถึงป้ายเหลืองเบาๆเบรกชะลอไว้ ก่อนจอดทุกครั้งมันต้องมีการชะลอมันต้องผ่านการชะลอก่อนไม่ใช่วิ่งวิ่งมาแล้วจอดเลย เบรกชะลอชะลอคือทำให้มันช้าลงช้าลงค่อยๆช้าลงแล้วถึงจะจอด ไปเราจะข้ามทำไงค่อยๆหมุนดีๆมองทางมองทางอย่ามองพวงมาลัยค่ะไม่ว่าพี่จะหมุนพวงมาลัยเพราะอะไรก็ช่างอย่ามองพวงมาลัยยกเว้นตอนนับรอบคืนอันนั้นมองได้จะได้รู้ว่ามันกี่รอบ อันนี้เราหมุนแค่สุด เราหมุนขวาหมดซ้ายหมดเราไม่ต้องดูเรามองทางเอาไว้ตามมองทางมือก็หมุนไป กลับรถนะคะ ให้หน้ารถหันไปทางเบรกชะลอให้หน้ารถหันไปทางจ้ะช้าๆอ้าวคืนอย่างเงี้ยคืนได้ละค่อยๆคืนมาช้าๆปล่อยมือหลวมๆปล่อย คืน มือซ้ายหมุนจ้ะ มือซ้ายหมุนประคองมา จ้า นั่นแหละเอาไป ตรงไป วันนี้ครูสอนให้เปลี่ยนเลนนะคะทุกอย่างเลย ที่คนขับรถเขาต้องใช้กันนะเป็นพื้นฐานการขับนะการเลี้ยวการเปลี่ยนเลนการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการกลับรถทุกอย่างถอยหลังด้วย เปลี่ยนเลนเปลี่ยนมาตั้งหลายรอบแล้วพี่แหล่ อะไรเปลี่ยนเลนเสร็จกลับไปอยู่ที่เดิมกลับไปอยู่เลนซ้ายเหมือนเดิมเบรกชะลอ ถึงทางแยกเราจะตรงไปแต่เราต้องจอดนะคะปากซอยวิ่งมาให้ถึงปากซอยแล้วจอดดูรถซ้ายขวา เบรกชะลอวิ่งไปให้ถึงปากซอยมันจะได้เห็น เบรกชะลอ อีกนิดนึง อ้าวเบรกเบรกจอดเอ้ารถคันนี้มันไม่ได้นะเนี่ย
มันจะไปจั่งใด
เขาถอยหลังแบบนี้ไม่ได้นะ หยุดรถไว้หยุดรถไว้ เอ้ามันไม่ได้ไหมเอาซ้ายขวาดูรถดูรถเราดูรถเรา ซ้าย ซ้ายมีรถมา
มี
เอ้าดูรถคันนี้นี่แพงสเปล่านี่รวยสเปล่านั่นนี่ ทำไมทำแบบนี้ แยกนี้มันไม่ได้ว่าไอ้นี่ได้นะซ้ายว่าง ขวา
ยังสิไปเส้นนี่ครูไปตรง
เราตรงไป
อ๋อ
เอาตรงไปปล่อยเบรกปล่อยเบรกฟังครูปล่อยปล่อย ครูสั่งให้ปล่อยก็ปล่อยไป ไป แล้วพี่แหล่นะเวลามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นพี่แหล่จะไม่ฟังครูอันนี้แหละเราจะทำให้เราชน มันไปได้แล้วครูไม่ได้ให้พี่แหล่แล้วพี่แหล่ว่าเราจะไปไหนกัน
จ้าผมบ่ได้เปิดไฟเลี้ยว
เอ้าก็ครูไม่ได้สั่งบอกให้เลี้ยวจะเปิดไปไหนหรอ
จ้า จังว่าแล้วบ่เบิ่ง
ก็ครูบอกให้จอดเราจะตรงไปที่แรกครูบอกเราจะตรงไปแล้วจอดนะเฮ้ยครูพูดแล้วไป
อ๋อ
เนี่ยพี่เป็นซะอย่างเงี้ย ครูบอกพี่เราจะตรงไปนะถึงทางแยกก็จอดดูรถก่อน
อ่า
ฮะ ครูไม่ได้บอกเหรอ พอมาถึงอ่ะครูเราจะไปไหนเนี่ย จะไปไหนแล้วครูไม่ได้บอกให้เลี้ยวไม่ได้บอกให้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยถ้าเราจะเลี้ยว
ก็ว่าอยู่ว่าบ่ได้เปิดไฟเลี้ยวแต่
เอาก็ครูบอกให้ตรงไปดูนะเนี่ยพี่แหลน
อ๋อ
จะเป็นไหมครูละเหนื่อยใจกับแก ก็ครูบอกแล้วว่าเราจะตรงไปนะเราจอดดูรถก่อนแล้วอยู่ๆพอจอดดูรถพี่ก็มางงว่าเอ้าจะเลี้ยวทางไหนแล้วครูเราจะไปไหน พี่ สติพี่อยู่ที่ไหนนะฮะ เราจะตรงไป เราไม่เลี้ยวเพราะถ้าจะเลี้ยวครูบอกก่อนล่วงหน้าไปแล้ว แล้วเราก็ต้องดูซ้ายขวาไงว่าว่างไหม ว่ามันไม่ว่าง รถคันนี้ก็ขับเร็วเกิน โอเคซ้ายขวาหน้าหลังว่างไหม ว่างไปเบรก จ้า ไปเบรกข้ามไป ค่อยๆข้ามมา ช้าๆแต่เงี้ยพอข้ามมาแล้วเริ่มแตะเบรกเบาๆหมุนหมุนค่อยๆดิใจเย็นใจเย็นเห็นไหมมันก็คืนเองได้แล้วพี่ไม่ต้องไปหมุนเร็ว นั่นแหละมาหมุนประคองหมุนสองมือสิพี่มันตรงทางแล้วต้องหมุนสองมือแล้วไง
อืม
นั่นแหละ หมูไปหมุนรีบถูกไหมกลัวไม่ทัน
อืม
ไม่ต้องรีบสิพี่ถ้าพี่ทำช้าๆมันจะพอดีถ้าพี่รีบมันก็ไม่พอดีอีกอะมันก็หมุนคืนเองไม่ได้มันคืนเกินอีกอะมันเร็วเกินไป ไม่ต้องรีบเอาดีๆค่อยๆทำดีๆเปลี่ยนเลนจ้ะเปิดสัญญาณไฟขวา แล้วถึงจะมองกระจกข้างว่าว่างว่างก็เปลี่ยนเลนไป ดึงกลับมา ปรับหน้ารถให้ตรง ปรับหน้ารถให้ตรง พอหน้ารถตรงแล้วค่อยปิดนะคะสัญญาณไฟให้หน้ารถตรงก่อน ขึ้นตรง นั่นแหละค่อยปิด จ้า ทำให้มันมีขั้นมีตอนเนี่ย ไม่ได้ทำทุกอย่างพร้อมกันก็บอกครูทำไม่ทันมือกับเท้าไม่สัมพันธ์กัน ไปทำทำไมพร้อมกัน ค่อยๆทำทีละอย่างทำให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไป แล้วเข้าที่เดิม ลมแรงมาก นักเรียนครูนะเนี่ย แล้วน้องปีโป้ ชิดซ้ายจ้ะอย่าลืมมองกระจกซ้ายทุกครั้งนะคะ ตรง จ้ะชิดซ้ายเข้าไปชิดซ้ายนิดนึงค่อยๆประคองเอาจ้ะ ค่อยๆปรับเอา ชิดซ้ายนี่ ตรงเบรกชะลอไว้แล้วหันหน้ารถออกหันหน้ารถออกให้ตรงแล้วหมุน พี่มองไกลหน่อยพี่อย่ามองที่หัวรถมองไปไกลๆหน่อยมองไปข้างหน้าน่ะขึ้นตรง ได้ย่างนี่เห็นไหมเข้าช่องแล้วนี่เข้าชิดซ้ายแล้วเห็นไหม เปิดสัญญาณไฟขวาพี่ต้องมองไปข้างหน้านะไม่ใช่มองหัวรถนะมองหัวรถมันไม่ได้หมุนนะพวงมาลัยหมุนไม่ถูก มันจะหมุนไม่ถูกค่อยๆหมุนดีๆจากพวงมาลัยหมุนสวยๆดีๆค่อยๆดีๆไปมองทาง เงยหน้ามองทางมองกระจกข้างซ้ายขวาหน้าหลังมองไปทั่วๆนู้นมาถนนมีใครมาไหมไม่มีมองกระจกขวาไม่มีเอาข้ามไป ขับรถต้องตาไวๆ อย่ามองในรถมองไปนอกรถนู่น เบรกชะลอ เบรกชะลอนะหน้ารถหันไปทาง เอาคืนหมุนหมุนค่อยๆค่อยๆหมุนปล่อยมือปล่อยสองมือ ค่อยๆสิพี่รู้ไหมว่าทำไมรอบนี้เอ้าครูทำไมรอบนี้ไม่เห็นไหลเลยอย่างที่บอกอะเอาพี่เหยียบเบรกมากเกินไปเอารถไม่วิ่ง
อ๋อเออเออ
พอเราเริ่มคืนได้ละพอเราเริ่มปล่อยมือให้พอ
เออเบรกก็ไม่เบรกเบรกบ่ปล่อย
เหมือนว่าพวงมาลัยมันเริ่มหมุนนิดๆใช่ไหมพี่ปล่อยเบรกมาอีกนิดนึง
อ๋อ
บางทีพี่เหยียบเบรกมากเกินไป เหยียบเบรกมากเกินไปมันทำให้รถไม่วิ่งพอรถไม่วิ่งพวงมาลัยก็ไม่หมุนไปด้วย
จ้า จ้า เกิดครูน่ะมันสูงอันนี้ครูเอ้ย
ฮะ
ครูดำครูใจมาบ่
ก็บอกแล้วแต่แค่ครูเห็นครูก็รู้แล้ว <laughs> ครูไม่ต้องใส่หรอกนะเห็นไหม
บ่จักนะครูว่า
เบรกชะลอ
อันขนาดใด
จ้าเปิดสัญญาณไฟขวาคู่นี้ก็ดีๆอยู่แล้วพี่ไปเปลี่ยนรองเท้ามา แค่ครูเห็นครูก็รู้แล้วว่าคู่นั้นไม่พอดีคู่นี้พอดีกว่าเพราะมันนิ่มกว่าไง มันนิ่มกว่ามันก็แบบยืดหยุ่นกว่าเวลาเราเหยียบอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันแข็งมันหนา แม้ครูรู้ทุกเรื่องอะ
โอ้ยงั้นไม่เป็นครูแล้วเนาะ
ก็ใช่เพราะฉะนั้นอะไรพี่ก็ต้องเชื่อครูไงหมุนขวาเพิ่มนิดนึงนิดเดียวเบรกชะลอเบรกเบรกนะเบรกนะหันไปอีกอันนี้หน้ารถหันมาฟุตบาทมันไม่ได้เนี่ยหมุน หมุนหมุนหมุนเบาๆหมุน ปล่อยมือปล่อยเบรกปล่อยมือโอเค จ้าแล้วมองไกลๆหน่อยพี่มองแต่หัวรถ ครูจะตีนี่แหละ ครูบอกมองไกลๆพี่ก็มองหัวรถตลอดดูนี่เนี่ยในคลิปเนี่ยมาดูตัวเองมองแต่หัวรถนี่ว่าหัวรถตรงยังใช่ไหม มันมองทางข้างหน้ามือพี่ถึงจะไปมือพี่จะมันจะ แบบมันจะไปพอดีกับรถนะมันจะไปกับรถนะ
อ่า
ที่มองแต่หัวรถมันจะไม่ไปมือ นี่ยูเทิร์นเข้าเลนซ้ายเลนเดียว ห้ามไปเลนอื่น มองอ่ะ เวลามองคนอื่นทำมันเหมือนมันง่ายเวลาทำเองอ่ะมันไม่ง่าย มันยาก เนี่ยตัวอย่างเวลาหมุนพวงมาลัยเราอยากยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วคืนพวงมาลัยให้ทันเอามันก็ต้องหมุนแล้วประคองแล้วปล่อยมือจะเป็นจับไขว้จับไขว้แล้วมือพันกัน เริ่มเปลี่ยนเลนได้แล้วเนี่ย นี่เมื่อกี้เราอยู่เลนซ้ายนะคะแล้วก็เรามาอยู่เลนขวา วันแรกแล้วครูบอกอ้าวเปลี่ยนเลนนู่นเลี้ยวจะข้ามแม่หนุน <laughs> ครูบอกว่าเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน <laughs> โอ้ยรู้ไหมว่าครูสอนนักเรียนนะกว่าจะเป็นกันแต่ละคนไม่ง่ายนะคะยากมากเป็นยากนะนี่นักเรียนครูนะเนี่ยอาเบกชลอ <laughs> นี่คนหล่อ
เอ้ยบ่จะพอมันเบิ่ง
คนหล่อของครู มาเรียนกับครูหลายปีแล้วนะ
โอ
แฟน้เขาก็มาเรียนกับครูนะคนเนี้ย
โอ้ยหลายคันอีกแล้ว
เปิดสัญญาณไฟชิดซ้าย
จำพ่อว่ามันสิเฮ็ดหยัง
ชิดซ้าย หันหน้ารถออกหัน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 เลี้ยวหันนี่หันหันขวาไปสิไปจับไว้ทำไมพวงมาลัยอ่ะเราต้องหมุนขวาอยู่แล้ว จอด พี่ต้องหมุนขวาอยู่แล้วนะพี่ก็หมุนไปทางขวาได้เลยไม่ต้องไปตึงมันไว้สิหมุนได้หมุนอีกได้นี่ ไป เปิดสัญญาณไฟขวาด้วย จ้า เออข้ามไป ช้าช้าช้าๆปล่อยมือปล่อย ขึ้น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 ปล่อยปล่อยมือเลยปล่อยอย่าไปจับไว้เห็นไหมถามว่าบางทีเอ้าทำไมไม่เห็นไหลเลยครูก็พี่ไปจับไว้อยู่จับไว้บางทีมันก็ไม่ไหลพี่ก็หมุนมาปล่อยประคองสองมือ เออไปตรงไปจ้ะ เรียนนะครูสอนเลี้ยวเลี้ยวอยู่นั่นนะเลี้ยวไม่เป็นก็เลี้ยวไปเถอะเลี้ยวจนกว่าจะเลี้ยวเป็นไม่งั้นเราไปไม่ได้เราไปไหนไม่ได้มันไปตรงได้อย่างเดียวนี่พี่แหละขับทางตรงได้ แต่พอถึงที่จะเลี้ยวมันจะเลี้ยวยังไงถ้าเราเลี้ยวไม่เป็น